ทาบ้านะครับ ฮิลดา ทาบ้า เป็นนักหลักสูตรกลุ่มแนวคิดการบริหารเชิงวิทยาศาสตร์ Science Management ที่มีชื่อเสียงในวงการด้านหลักสูตรและการสอน ทาบ้าเป็นศิษย์ของจอห์น ดิวอี้ นักปรัชญาการศึกษาพิพัฒนาการนิยม ทาบ้าสำเร็จปริญญาดุษฎีบัณฑิต ด้วยการเขียนวิทยานิพนธ์เรื่องพลวัตของการศึกษา วิธีวิทยาของแนวคิดการศึกษาพิพัฒนาการ ซึ่งเน้นการนำเสนอการจัดการศึกษาเพื่อความเป็นประชาธิปไตยนะครับ ภายหลังเมื่อทาบ้าหันมาสนใจเกี่ยวกับทฤษฎีหลักสูตร ทาบ้าจึงได้มีโอกาสร่วมงานกับจอห์น ดิวอี้ เบนจามิน บลูม แล้วก็ไทเลอร์นะครับ และได้เขียนผลงานซึ่งเป็นตำราเล่มสำคัญเกี่ยวกับหลักสูตร ซึ่งทาบ้าได้แสดงแนวคิดของตนเองไว้อย่างชัดเจนว่าหลักสูตรการศึกษาควรมุ่งเน้นไปที่การสอนให้ผู้เรียนคิดมากกว่าจะเป็นการถ่ายทอดข้อเท็จจริงนะครับ แนวคิดและกระบวนการพัฒนาหลักสูตรที่นิยมนำมาใช้ในการวางแผนหลักสูตร Curriculum Planning ในปัจจุบันเรียกว่าแนวคิดการบริหารทางวิทยาศาสตร์ Science Management ซึ่งเป็นแนวคิดของนักหลักสูตรกลุ่มผลผลิต Product Approach หรือหลักสูตรที่กำหนดผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง Desirable Results ในรูปของคุณลักษณะหรือสมรรถนะในด้านความรู้และทักษะของผู้เรียน เป็นปลายทางของการพัฒนาผู้เรียนนะครับ แนวคิดหลักสูตรกลุ่มผลผลิตนี้เป็นฐานสำคัญที่ก่อให้เกิดกระแสการศึกษาที่เน้นผลลัพธ์ Outcome Based Education และก่อให้เกิดรูปแบบหลักสูตรใหม่ตามมา ได้แก่หลักสูตรอิงมาตรฐาน Standard Based Curriculum และหลักสูตรอิงสมรรถนะเป็นต้นนะครับ แม้ว่ารูปแบบของหลักสูตรจะมีความแตกต่างกันในด้านการกำหนดเป้าหมาย แต่หลักสูตรในกลุ่มนี้ล้วนแต่มีวิธีการดำเนินการพัฒนาบนกระบวนการหรือขั้นตอนที่คล้ายคลึงกันนะครับ และขั้นตอนเหล่านั้นมาจากแนวคิดของนักหลักสูตรกลุ่มผลผลิตได้แก่ ไทเลอร์ ทาบ้า เซเลอร์ อเล็กซานเดอร์ และเลวิส โดยเฉพาะแนวคิดของทาบ้านั้นได้รับความนิยมอย่างยิ่ง เพราะทาบ้าได้เสนอแนวคิดกระบวนการพัฒนาหลักสูตรที่เป็นขั้นตอนชัดเจน และให้ความสำคัญกับครูในฐานะผู้สร้างหลักสูตรนะครับ ทาบ้าได้ให้ทัศนะเรื่องการพัฒนาหลักสูตรไว้ดังนี้ การพัฒนาหลักสูตรเป็นงานที่ต้องการความคิดที่เป็นระบบและเป็นลำดับขั้นตอน และมีความจำเป็นที่ต้องตรวจสอบทุกลำดับขั้นตอนของการตัดสินใจและวิธีการที่ใช้เพื่อให้แน่ใจว่าทุกการตัดสินใจได้ผ่านการพิจารณาที่สอดคล้องเหมาะสมนะครับ ในการพัฒนาหลักสูตรจึงควรวางรูปแบบการพัฒนาหลักสูตรให้ชัดเจน เพื่อความถูกต้องเหมาะสมและสะดวกรวดเร็วเมื่อทำการสร้างหลักสูตรนะครับ Taba มีพื้นฐานความเชื่อและเป้าหมายเกี่ยวกับการคิด ดังนั้น Taba ได้ตั้งสมมติฐานในการคิดไว้ 3 ข้อ ได้แก่ 1. การคิดสามารถสอนได้ 2. การคิดเป็นการกระทำระหว่างบุคคลและข้อมูล และ 3 นะครับ กระบวนการคิดเกิดเป็นขั้นตอน Taba กล่าวถึงองค์ประกอบของหลักสูตรไว้ 4 องค์ประกอบก็คือ วัตถุประสงค์ เนื้อหาวิชา กิจกรรม และการประเมินผลนะครับ ซึ่งทั้ง 4 องค์ประกอบนี้จะต้องเชื่อมโยงประสานกันเป็นอย่างดีนะครับ การพัฒนาหลักสูตรตามแนวคิดของ Taba ดำเนินการอย่างเป็นขั้นตอน รวมทั้งสิ้น 7 ขั้นตอน จะเน้นการมีส่วนร่วมของวัสดุในห้องเรียน ภาพถ่าย แผนผัง สามารถใช้เป็นการอ้างอิงในการเรียนการสอน โดยที่นักเรียนนำมาเป็นรูปแบบในการคิดเชิงนิรนาม เป็นกระบวนการที่นักเรียนใช้อ้างอิงได้อย่างใกล้ตัว และเป็นการสอนวิธีคิดอย่างเป็นขั้นตอนดังนี้นะครับ ขั้นตอนที่ 1 การวินิจฉัยความต้องการนะครับ เป็นการศึกษาความต้องการเป็นสิ่งที่มีความสำคัญเป็นอันดับแรกนะครับ ผู้พัฒนาหลักสูตรก็คือครูนะครับ จะต้องวินิจฉัยประสบการณ์ ความต้องการและความสนใจของผู้เรียน เพื่อมากำหนดเนื้อหาของหลักสูตรนะครับ ขั้นตอนที่ 2 การกำหนดวัตถุประสงค์ เมื่อทราบความต้องการของผู้เรียนหรือของสังคมแล้วนะครับ ผู้พัฒนาหลักสูตรจะต้องกำหนดวัตถุประสงค์ของหลักสูตร ซึ่งจะใช้กำหนดเนื้อหาว่าจะมีความเฉพาะเจาะจงเพียงใด และวิธีการจัดประสบการณ์การเรียนรู้นะครับ ขั้นตอนที่ 3 การเลือกเนื้อหา ผู้พัฒนาหลักสูตร เลือกเนื้อหาสาระที่จะนำมาให้ผู้เรียนศึกษา โดยพิจารณาจากวัตถุประสงค์ เนื้อหาที่เลือกมานั้นจะต้องมีความตรง validity ตามวัตถุประสงค์ และมีนัยสำคัญ significant ต่อผู้เรียนนะครับ ขั้นตอนที่ 4 การจัดองค์ประกอบของเนื้อหา เนื้อหาที่คัดเลือกมานั้นนะครับ ผู้พัฒนาหลักสูตรจะต้องนำมาจัดเรียงลำดับ sequence โดยใช้เกณฑ์หรือระบบบางอย่าง ทั้งยังจะต้องคำนึงถึงความเชื่อมโยง และการเน้นโฟกัสนะฮะ ให้เหมาะกับวัตถุประสงค์ที่จะสอนและระดับของผู้เรียนนะครับ ขั้นตอนที่ 5 การเลือกประสบการณ์การเรียนรู้นะครับ ผู้พัฒนาหลักสูตรจะต้องพิจารณาเรื่องของการจัดเรียงลำดับประสบการณ์ และจะต้องเลือกวิธีการจัดการเรียนการสอนที่จะสร้างประสบการณ์เกี่ยวกับเนื้อหาตามวัตถุประสงค์นะครับ ขั้นตอนที่ 6 การจัดองค์ประกอบของประสบการณ์การเรียนรู้ การจัดองค์ประกอบของประสบการณ์การเรียนรู้นั้น ผู้พัฒนาหลักสูตรจะต้องคำนึงถึงยุทธศาสตร์การสอนที่สำคัญ คือการพัฒนากระบวนการสร้างมโนทัศน์ และคำนึงถึงคำถามสำคัญได้แก่ จะทำอย่างไรให้เนื้อหาสาระสอดคล้องกับประสบการณ์และความสนใจของผู้เรียน และจะทำอย่างไรให้การจัดประสบการณ์การเรียนรู้สอดคล้อง และตอบสนองต่อความแตกต่างระหว่างบุคคลนะครับ และขั้นตอนที่ 7 นะครับ การวินิจฉัยว่าสิ่งที่จะประเมินคืออะไร และจะใช้วิธีการและเครื่องมือใดในการประเมินนะฮะ นักหลักสูตรจะต้องประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนตามวัตถุประสงค์ของหลักสูตร โดยจะต้องตอบคำถามว่าจะประเมินคุณภาพของการเรียนรู้ที่เกิดขึ้นได้อย่างไร และจะใช้เครื่องมือและวิธีการใดในการประเมินนะครับ สรุปตามแนวคิดกระบวนการพัฒนาหลักสูตรของทาบาข้างต้น ทาบาได้ให้ความสำคัญกับครูหรือผู้สอนว่าจะต้องเป็นผู้ที่พัฒนาหลักสูตร คือหลักสูตรจะต้องออกแบบโดยผู้ใช้ และกระบวนการพัฒนาหลักสูตรทั้ง 7 ขั้นตอน เป็นรูปแบบการพัฒนาจากรากหญ้า ซึ่งแตกต่างจากไทเลอร์ที่ให้ความสำคัญกับผู้เชี่ยวชาญ ในการกำหนดวัตถุประสงค์ และเนื้อหาที่จะจัดให้แก่ผู้เรียน หน้าที่หลักของครูตามแนวคิดของทาบาก็คือ ผู้จัดการเนื้อหาและมโนทัศน์ความรู้ต่างๆ ให้เหมาะสม และสอดคล้องกับการเรียนรู้ของผู้เรียน และหลักสูตรจะต้องสร้างขึ้นจากภายในชั้นเรียน ก่อนที่จะพัฒนาขึ้นเป็นหลักสูตรสถานศึกษานะครับ